สวัสดี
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 ครับ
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 วันนี้พวกเรากลุ่ม A นะครับมานำเสนอ term project ในวิชา Vibration นะครับ ในเรื่องของ Chladni Pattern ครับ โดยมีสมาชิกดังนี้ครับ
ผมนาย Yanapat KHUNJan 66105500034 ครับ
ผมพชระสมบัตินุชิต 6610550140 ครับ
ผมกีรพานนท์แสนชัย 6610551073 ครับผม
วัตถุประสงค์นะครับ ข้อแรกก็คือเพื่อศึกษาการเกิดลวดลายของ Chladni Pattern นะครับ ที่เกิดจากการสั่นของแผ่นโลหะ เมื่อถูกกระตุ้นด้วยคลื่นเสียงด้วยความถี่ต่างๆนะครับ ข้อ 2 คือเพื่อสังเกตตำแหน่งของ node และก็ antinode นะครับที่เกิดขึ้นบนแผ่นโลหะ ข้อ 3 คือเพื่อทำความเข้าใจครับความสัมพันธ์ของความถี่เสียง และก็รูปแบบการสั่นของแผ่นโลหะครับ ข้อ 4 เพื่อเรียนรู้หลักการคลื่นนิ่งครับและการสั่นพ้องในวัตถุแข็งครับ ข้อ 5 คือเพื่อการออกแบบและการควบคุมการทดลองทางฟิสิกส์นะครับ โดยใช้เครื่องเสียงเป็นตัวกระตุ้นครับ ในส่วนของอุปกรณ์การทดลองนะครับ ก็จะมีเป็นเกลือนะครับ ใช้เป็นทำให้เกิดลวดลาย pattern นะครับจากการสั่น แล้วก็โทรศัพท์ครับเป็นเครื่องกำเนิดคลื่นเสียงทางความถี่ต่างๆนะครับ ที่กำหนดไว้ แล้วก็มีแอมป์กีตาร์ครับเป็นตัวสร้างคลื่นเสียงกระจายออกมาครับ แล้วก็มีกีตาร์ครับเป็นตัวกลางระหว่างโทรศัพท์กับแอมป์นะครับ เพื่อจะส่งคลื่นเสียงไป แล้วก็สุดท้ายก็คือถาดเหล็กครับ ผมเอาไว้ใส่รองเกลือนะครับ ขั้นตอนการทดลองนะครับ ขั้นแรกก็คือการเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ ตามที่พูดไปก่อนหน้า ในส่วนของข้อ2นะครับก็คือการนำถาดวางไว้บนตู้แอมป์ครับ เพื่อให้ได้รับการสั่นสะเทือนจากคลื่นเสียงที่เกิดจากตู้แอมป์ได้โดยตรงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำเกลือนะครับ เทไว้บนถาดนะครับ โดยที่กระจายเกลือให้ทั่วผิวของถาดอย่างสม่ำเสมอครับ เพื่อให้เห็นรูปแบบการสะเทือนได้อย่างชัดเจน ข้อ 4 ก็คือการเปิดเสียงจากโทรศัพท์นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องกำเนิดความถี่เสียงนะครับผม โดยที่คลื่นที่กำหนดไว้ก็จะมี 200 400 600 800 แล้วก็ 1,000 เฮิรตซ์ครับ ข้อ 5 ก็คือการสังเกตรูปแบบของเกลือครับที่เกิดขึ้นบนถาดในแต่ละความถี่นะครับ โดยที่ส่วนที่บริเวณที่เกลือมารวมกันนะครับ เขาจะเรียกว่า node ซึ่งเป็นจุดที่ไม่เกิดการสั่นครับ และบริเวณที่เกลือกระเด็นออกนะครับ เรียกว่า antinode ซึ่งเป็นจุดที่มีการสั่นสูงสุดครับ และลำดับสุดท้ายก็คือการจดบันทึกแล้วก็วิเคราะห์ผลการทดลองที่เกิดขึ้นครับ
ครับสำหรับการทดลอง Chladni Pattern นะครับ ก็คือเราจะเสียบตู้แอมป์เนาะแล้วก็นำถาดเนี่ยไปวางไว้บนลำโพงครับ อย่างตามภาพนี้เลยครับ ซึ่งแล้วก็เราก็โรยเกลือบนถาดได้เลย ก็ให้มันกระจายทั่วๆไป ส่วนทางนี้ก็ทำการเสียบกีตาร์แล้วก็วิธีการให้ความสั่นของมันก็คือว่าเราจะมีชุดความถี่ของแต่ละความถี่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับเราก็เปิดแล้วก็จ่อไว้ตรงลำโพงของกีตาร์ได้เลยครับผมเพื่อให้เกิดเสียงแล้วก็เกิดการสั่นออกมาประมาณนี้ครับ
โอเค
ครับในส่วนของสรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองเรื่อง Chladni Pattern นะครับพบว่าเมื่อแผ่นโลหะบางที่ถูกกระตุ้นด้วยคลื่นเสียงที่มีความถี่น้อยนะครับ จะทำให้เกิดการสั่นของผงเกลือที่เคลื่อนตัวเนี่ยแล้วก็กระจายการสะสมไปอยู่บริเวณที่ไม่มีการสั่นทำให้เกิดโหนด มากกว่าการกระตุ้นด้วยคลื่นเสียงที่มีความถี่มากครับ ซึ่งทำให้ปรากฏเป็นลวดลายบนแผ่นที่ชัดเจนกว่าครับ ในกลับกันนะครับ ถ้ากระตุ้นด้วยคลื่นเสียงที่มีความถี่มากเนี่ย ก็จะเกิดการสั่นทำให้ผงเกลือเนี่ยเคลื่อนตัว แล้วก็กระจายไปทั่วแผ่นโลหะบาง ซึ่งลวดลายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตามความถี่ที่ใช้นะครับ โดยความถี่สูงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ลวดลายเนี่ยมีความซับซ้อนมากขึ้นครับ